อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูวันนี้เรามารีวิวนะครับปีกริมเส้นมาดริดตำนานใหม่ Steve McManaman ครับโดยแนวทางการอัพผมจะอัพเป็นสายนี้นะครับสำหรับ Steve McManaman สามารถอัพตามกันได้นะครับโดยเจ้าตัวนะจะมาในปีกริมเส้น playstyle Creative Playmaker นะครับผมนะก็จะเป็นปีกริมเส้นที่ถือว่าจี๊ดจ๊าดอยู่นะครับมาดูค่าพลังด้านในของเจ้าตัวครับเจ้าตัวจะเป็นปีกริมเส้น playstyle creative ที่มีส่วนสูง 183 อายุ 27 เล่นกับสโมสรมาดริดเล่นกับทีมชาติอังกฤษนะครับนะ เนี่ยตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมีปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวานะครับแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาเพิ่มตำแหน่งเล่น CM AM ได้นะแต่ถ้าจะไปเล่นในตำแหน่ง CM จะเป็น off style นะครับผมนะ ค่าพลังด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับแต่ข้อเสียเลยคือค่าพลัง attacking awareness มันน้อยในจังหวะการหาพื้นที่มันอาจจะช้านิดนึงนะครับผมจุดเด่นคือความคล่องตัวการไปกับบอลครับส่งสั้นนะครับจบสกอร์พอได้แล้วกันนะครับแล้วก็อีกอย่างเลยคือ speed นะ speed ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ speed ต้นโอเค kicking power ดี balance stamina ดีนะครับใช้ 2 เท้าได้ high ถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะจะปั่นเท้าขวามันๆได้นะครับ สกิลที่ได้มามี double touch ครับ Marseille turn ครับ chop ครับ momentum dribbling ครับ long range curler ครับ first time shot one touch pass two passing pinpoint crossing super sub สกิลที่ควรใส่เพิ่มเติมสำหรับผมนะก็จะเป็น fighting spirit long range shooting แล้วก็อาจจะเป็นใส่สกิลยิงไกลต่างๆ ที่เราชื่นชอบอาจจะเป็นพวก dribbling shot knuckle shot อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่ชื่นชอบเลยนะครับ แล้วก็อาจจะใส่เป็นสกิลแบบพวกแบบจบสกอร์ท่ายากหรือสกิลที่เพื่อนๆชื่นชอบเสริมเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยนะตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวก็จะเป็นตำแหน่ง LWF นะครับเป็นปีกริมเส้นครีเอทีฟเลยนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มดีกว่าครับว่า Steve McManaman ตัวเนี้ยจะโหดขนาดไหนจะตึงขนาดไหนเหมาะแก่การตามล่ามากน้อยเพียงใดไปชมกันเลยครับผม Let's go เริ่มรีวิว Steve McManaman ครับโอ้โห มาแล้วครับ Steve McManaman ตัดเข้ามาด้านในโดยโยกโยกโยกมาจากกาสาซาก้อเลยแล้วครับผมโอ้โห ของแท้ครับ Let's go ไปเลยซะทีเดียวนะครับผมนี่ดู Let's go อยากจะขยับครับ in my soul เลยครับ โยกซ้ายโยกขวาบอกเลยว่า ถือว่าเป็นปีกครีเอทีฟอีกหนึ่งตัวนะที่เข้ามาได้น่าสนใจมากๆนะครับ ในตอนนี้นะเพราะว่ามีความเร็วนะครับ แล้วก็สามารถปั้นเพื่อนได้นะครับ แล้วก็สามารถสร้างสรรค์เองได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมว่ารู้สึกว่าจังหวะยิงอาจจะไม่ได้คมมาก แต่ชอบตรงจังหวะปั้นเพื่อนนะผมรู้สึกว่าด้วยความที่เจ้าตัวมีความเร็วอ่ะหนีแบ็คริมเส้นฝั่งหนีแบ็คฝั่งตรงข้ามมาได้ปั๊บแล้วก็ใช้พื้นที่ว่างในริมเส้นนะครับปาดมาให้เพื่อนชาร์จแบบเนี้ยบ่อยมากๆนะในไฮไลท์ดูสังเกตดูได้เลยนะครับในไฮไลท์คือ สตีฟแม็กมานามานี่ ทำได้ดีหลายๆช็อตเลยครับทุกคนดูจังหวะ fake แล้วก็ปาดมาให้ซัวเรสเข้ามา tap in ชาร์จเข้าไปแบบสวยๆแล้วหล่อครับแล้วดูหลุดออกมาอีกแล้วครับสตีฟแม็กมานามาครับแล้วไม่มีตัวประกบซัวเรสครับซัวเรสหาพื้นที่สตีฟ double แล้วก็ชูตมาโอ้โหสวยๆงามๆครับเพื่อนๆคนไหนที่ลอง เล่นแล้วหรือใช้งานอยู่คอมเมนต์มาหน่อยครับว่าชื่นชอบหรือเปล่านะครับสำหรับสตีฟแม็กมานามาตำนานใหม่ของมาดริดนะผมหวังว่าจะมีร่างลิเวอร์พูลในอนาคตนะสำหรับสตีฟแม็กมานามานะพี่โคคงจะแบบไม่เอามาร่างเดียวหรอกเนาะในอนาคตขอจะเอาตำนานใหม่ๆตำนานดีๆมาให้ใช้งานกันนะเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสตีฟแม็กมานามานะครับผมว่าก็โอเคอยู่ครับใครที่เป็นสาวกมาดริดก็ไม่ควรพลาดแล้วกันก็ลงเล่นไปทั้งหมด 18 เกมซัดไป 9 ประตูกับ 9 แอสซิสต์นะก็ถือว่าเฉลี่ยได้ดีนะก็มีส่วนร่วมทุกนัดนะครับก็ภาพรวมก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะข้อเสียของสำหรับผมนะผมว่าถ้าเจ้าตัวได้ค่าพลัง Offensive Awareness อะเยอะมาหน่อยมันจะหาพื้นที่ได้ดีกว่านี้แล้วก็พวกความแข็งแกร่งการจ่ายบอลยาวเพิ่มมาจบสกอร์เพิ่มมานิดหน่อยจะเฟี้ยวกว่านี้แต่ภาพรวมก็คืออยู่ในเกณฑ์ดี ตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณ 8.5 ถึง 9 เต็ม 10 แล้วกันนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นปีกสร้างสรรค์สายจรวดนะครับ patch นี้ก็ไปเล่นได้อยู่นะปีกเร็วๆนะครับใช้ความคล่องตัวให้เกิดประโยชน์เลี้ยงเลี้ยงหลบมาแล้วก็เปิดตัดเข้าในไปให้เพื่อนได้นะครับแบบหลายๆช็อตที่เห็นในไฮไลท์ก็จะมีจังหวะปั้นเพื่อนก็คือหลุยส์ซัวเรสนะครับภาพรวมก็อยู่ในเกณฑ์ดีแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ รีวิวสตีฟแม็กมานามาเพื่อนๆคนไหนที่ลองเล่นแล้วหรือใช้งานอยู่ มีความรู้สึกไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับว่าชื่นชอบสตีฟแม็กมานา มามากน้อยเพียงใดนะครับส่วนตัวผมก็อยู่ในเกณฑ์โอเคแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวสตีฟแม็กมานามานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปมาเกเรลี่แล้วก็คลิปทางด้านไมเคิลโอเว่นลงให้แล้วที่หน้าช่องสามารถไปรับชมกันได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับผม